เขาสงสัยไงว่า Taylor Swift Travis Kelce อันเนี้ยเป็นรักจริงหรือว่ารักหลอกๆ หรือว่ารักเพื่อโปรโมทธุรกิจ เพราะว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มอ่าของทั้งคู่ อันนี้เป็นแฟน with benefit ใช่ไหมอ่าธุรกิจ Sport Entertainment เนี่ยเป็นสิ่งที่กระตุ้น จี ดี พี ของอเมริกา เพราะว่าตัว Taylor Swift อยู่ในแวดวงการเพลง แล้วแฟนคนคนที่เดทตอนนี้ก็คือ Travis Kelce ก็เป็นแชมป์ Super Bowl ด้วย มันก็ทำให้ตั๋ว Super Bowl เนี่ยแพงขึ้นไปอีกอประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สปอตโฆษณาทุกอย่างก็มี Taylor Swift กับ Travis Kelce เล่นคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียเนี่ยตัวแฟนของ Taylor ก็บินตามไปดูที่ซิดนีย์มันเหมือนกับเป็นการสร้างดราม่าเขาเรียกว่าธุรกิจ feel good อ่ะก็คือเป็น American Sweetheart อ่ะคู่จิ้นคู่คู่พระนางของอเมริกันอ่ะเพราะก็คือมันทำให้แฟนๆ ไม่ว่าในวงแวดวงอเมริกันฟุตบอลหรือว่าแวดวงเพลงมาติดตาม เพราะหลายคนก็มองว่าไอ้ Taylor Swift เนี่ยแต่ก่อนก็อยู่โสดนานแล้วคือประสบความสำเร็จมามากมายได้รางวัล Four Grammy Award สี่ครั้ง แต่ก็ยังไม่มีแฟน แต่พอมีแฟนเหมือนกับ Travis Kelce เข้าชิง Super Bowl สามสี่ ครั้ง ยังเป็นโสดอะไรอย่างนี้ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เศรษฐกิจของเมืองแคนซัสซิตี้อ่ะทีมแคนซัสซิตี้เนี่ยอยู่ตั้งอยู่เมืองแคนซัสซิตี้ซึ่งก็เป็นเมืองแบบเมืองเป็น Middle Midwest เนี่ยส่วนใหญ่ก็คนก็อพยพออก เพราะว่าหลังคือมันก็ไม่มีธุรกิจไม่มีเศรษฐกิจอุตสาหกรรมอะไรที่มันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ คนก็เริ่มอพยพออก แต่พอมีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลพอมันบูมขึ้นมาเป็นเมืองที่แบบได้รับชัยชนะเอาแล้วมีเรื่องพวกนี้อีกมี Taylor Swift มามาอยู่ที่ Kansas City อีก คือมันก็ทำให้เป็นตัว boost เศรษฐกิจของเมือง แล้วก็ boost จี ดี พี คือคนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ หรือว่าเป็นพวกกองเชียร์ก็มีสาวกเยอะแยะที่ที่ตามมันก็ทำให้ตั๋วของการชมคอนเสิร์ตการชมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือก็คือเป็นตัว boost economy ไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงคอนเสิร์ตทำเป็นเรื่องราวทำเป็นสารคดี คนเข้าชม Instagram คนเข้าชมคือมัน boost economy แทบจะทุกอย่าง คือเขายังวิจารณ์กันเลยว่า อันนี้เป็นรักจริงหรือว่าเป็นรักเพื่อโปรโมทธุรกิจ ก็คือทำให้ธุรกิจของทั้งคู่อ่ะเติบโตทั้งคู่ด้วย ในภาษาวงการธุรกิจเขาเรียกว่า synergy ไง เหมือนกัน merger ก็มีสื่อบางคนก็สงสัยไงว่าเออนี่รักกันจริงหรือเปล่าเพราะพอห่างกันปุ๊บก็ไม่ได้มีการกอดกันหรือว่าจูบหลอกจูบในใน Super Bowl จูบหลอกอะไรอย่างนี้ คือบางบางสื่อก็ช่างสังเกตนะว่าไม่มีความบอกว่าไม่ได้มีความดูดดื่มไม่ได้ เหมือนกับเอ่อเล่นเป็นธุรกิจเท่านั้นเอง
หรือจริงๆอาจจะเริ่มด้วยความสัมพันธ์ที่ถูกต้องก็ได้แต่พอมันเดินมาด้วยผลประโยชน์แบบนี้มันเลยเลิกกันจริงไม่ได้จากอาจจะมีความระแหงอยากจะเลิกกันสมมุติงี้กลายเป็นว่าพอมีผลประโยชน์มันเลยไม่สามารถที่จะอะไรนะเอ่อขัดกับความรู้สึกของกองเชียร์ได้ใช่ไหมพอ
อ่า อ่าใช่ใช่กองเชียร์ก็กองเชียร์ก็ยังอยากให้เป็นอยากให้ไปอยากให้ไปต่อไง
ไม่ได้ ทำ อืม